ขอเสนอนิยายเสียงเรื่อง ในวันที่เธอมองฉันเหมือนคนธรรมดา ตอนที่หนึ่ง โลกคนละใบ เสียงเครื่องยนต์ของรถสปอร์ตสีดำเงาวาวก้องขึ้นในลานจอดรถโรงเรียนเอกชนชื่อดังย่านกลางเมือง รถคันนั้นค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้ามาจอดหน้าประตูหลักอย่างเชื่องช้า สะกดสายตาของนักเรียนเกือบทั้งโรงเรียนให้หันมามองโดยอัตโนมัติ โดยเฉพาะเมื่อเจ้าของรถเปิดประตูลงมาอย่างสง่างาม นั่นมันแทนคุณ เสียงกระซิบกระซาบของนักเรียนหญิงหลายคนดังขึ้น ท่ามกลางบรรยากาศหรูหราที่แทบไม่เหมือนโรงเรียน แทนคุณธีรพัฒน์ ภักดีโชติ ทายาทเจ้าของบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ อายุ สิบแปด ปี แต่ดูเหมือนชายหนุ่มวัยมหาลัย ทั้งการแต่งตัว ท่าทาง และแววตาที่เยือกเย็น เย่อหยิ่งอย่างมีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่ไม่ต้องพยายามเลยสักนิดก็ทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่าเขาอยู่สูงกว่า ในเวลาเดียวกัน หญิงสาวอีกคนก็กำลังวิ่งเลียบทางเดินฝั่งข้างโรงเรียนด้วยเหงื่อที่ซึมเต็มหน้าผาก เพียงขวัญ เด็กสาว มัธยมศึกษาปีที่หกที่ได้ทุนเรียนที่นี่จากคะแนนสอบและผลงานกิจกรรม เธอสวมชุดนักเรียนเรียบๆรองเท้านักเรียนเก่าๆและถือถุงข้าวกล่องที่แม่ทำให้มาจากบ้านเช่าเก่าๆ ที่อยู่ห่างจากโรงเรียนไปสิบป้ายรถเมล์ เธอหอบจนแทบหายใจไม่ทัน เมื่อมาถึงประตูโรงเรียน แล้วสบตากับใครบางคนที่ยืนอยู่ใกล้รถหรู สายตาของแทนคุณหันมามองเธอพอดี ดวงตาของเขานิ่งสนิท แต่ไม่เหมือนดูถูก ไม่ใช่ความสนใจแบบพวกที่มองจากบนลงล่าง มันมีบางอย่างในแววตาคู่นั้นที่ทำให้เพียงขวัญรู้สึกแปลกใจ มองอะไร เธอบ่นในใจ แล้วรีบเดินเลี่ยงสายตาไปให้เร็วที่สุด แต่แทนคุณยังคงยืนอยู่ที่เดิม เฝ้ามองเธอเดินผ่านไปพร้อมรอยยิ้มมุมปากจางๆ ก่อนจะหันกลับไปหาเพื่อนที่เดินมาทักเขาอย่างเอิกเกริก ไม่มีใครรู้ว่าในโลกของเขาที่มีแต่ผู้คนต้องการเข้าใกล้ เขากลับรู้สึกว่าเด็กผู้หญิงคนเมื่อกี้นั้น ไม่มองเขาด้วยสายตาเหมือนใครอื่นเลย ไม่หวังอะไร ไม่สนใจ และนั่นทำให้เธอ แตกต่าง